Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับว่าช่วงเวลานี้ก็เรื่องความผันผวนเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนี่ยผมว่าก็เบาลงแล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่าเราได้จัดตั้งครม.ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สถานการณ์การลงทุนผมว่ากับเรื่องการเมืองเนี่ยก็จะเป็นในทิศทางที่ค่อนข้าง ไม่ได้แย่ละกันนะครับเพราะว่าอย่างเวลา ประเทศไทยเราจัดตั้งการเมืองไม่ได้มีรัฐบาลไม่แน่ชัดเนี่ยแน่นอนว่าต่างชาติเขาก็ไม่อยากจะลงทุนแล้วเป็นเงินฟันโฟลต่างๆที่เป็นของต่างชาติเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วกันเนี่ยเขาก็จะเป็นเม็ดเงินระยะสั้นระยะกลางแล้วอะไรที่มันมีความเสี่ยงที่ทำให้ เขาอาจจะขาดทุนในระยะสั้นๆหรือเร็วๆได้เนี่ยครับเขาก็จะ move ออกไปเลยซึ่งพอรัฐบาลจัดตั้งได้ผมว่าความเสี่ยงเรื่องการเมืองตอนนี้หลังจากนี้แล้วกันนะครับผมว่าก็จะอยู่ในแนวทางที่ลดลงแล้ว ที่นี้แน่นอนนะครับพอเราพูดถึงเรื่องของความผันผวนเนี่ยพอดีในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้คุยกับรุ่นน้องคนนึงแล้วกันนะครับที่รู้จักกันมานานสักพักนึงแล้วแต่ว่าเขามาขอคำปรึกษาขออนุญาตไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับว่าเป็นใครอะไรมาจากไหนผมว่าพูดชื่อไปทุกท่านอาจจะรู้จักเลยแหละนะฮะ ที่นี่ครับคือเขาก็แบบเหมือนกับช่วงนี้เสียกำลังใจไปหน่อยนะฮะแบบว่าลงทุนแล้วขาดทุนค่อนข้างเยอะแล้วก็ ความเชื่อที่เคยเชื่อในอดีตแล้วพอ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ทำกำไรอย่างที่คิดเนี่ยก็เลยจิตตกขึ้นมานะครับก็เลยชวนกินข้าวปรับทุกข์กันคือเขาก็เป็นนักลงทุนที่เก่งนั่นแหละครับบางทีหลายๆครั้งผมก็ไปขอข้อมูลจากเขาเหมือนกันนะครับแต่ว่า พอได้พูดคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นไปทำอะไรมาให้ไปโดนได้ยังไงวะเนี่ยครับจริงๆคำหนึ่งที่สรุปออกมาได้จากการกินข้าววันนั้นนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าอีโก้ล้วนเลยครับซึ่งจริงๆใครที่เป็นนักลงทุนมาสักระยะหนึ่งผมว่าสักประมาณสัก 2-3 ปีขึ้นไปแล้วกันนะครับแล้วเคยเจออาการแบบว่าได้กำไรเยอะๆขาดทุนเยอะๆมาเนี่ยน่าจะเข้าใจสิ่งนี้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับเรื่องอีโก้กับการลงทุนสักหน่อยแล้วกันนะครับว่า จริงๆในช่วงเวลาที่เรากำไรมากๆในช่วงเวลาที่เราแทงอะไรก็ถูกซื้ออะไรก็ขึ้นทำอะไรก็กำไรเนี่ยโหวันที่ใจมันฟูๆนี่คือแบบ อีโก้มันสูงจริงๆนะครับอย่างผมว่าเหตุการณ์ที่ทำให้อีโก้ผมพังทลายล่าสุดที่ผ่านมาผมว่าก็เป็นช่วงปีที่แล้วประมาณช่วงเดือนเมษาถ้าทุกคนจำได้ผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่มันลูน่าแตกและทำให้ตลาดคริปโตมันแย่นั่นแหละครับซึ่ง ในช่วงปี 2021 เนี่ยโหพอร์ตผมบวกเยอะมากนะครับแอบบอกทุกคนว่าเป็นหลัก 100% เลยซึ่งไม่ต้องเดาเลยครับก็มาจากไอ้คริปโตนั่นแหละนะครับว่ามันให้พอร์ตมัน high ขึ้นไปเยอะมากแต่พอมา mark up พอร์ตในปี 2022 ที่ผ่านมานะครับโอ้บอกได้เลยครับว่าเละเทะนะครับซึ่งเหตุการณ์ลูน่าเนี่ยแหละครับมันก็ทำให้อีโก้ผมพังไปอีกรอบนึงตอนนั้นนะครับพอผมแบบย้อนกลับไปย้อนนึกตัวเองกลับไปในช่วงเวลานั้นเนี่ย ผมว่าสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนละกันนะครับการมีอีโก้เป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่าในวันที่อีโก้มันเยอะมากจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะนำพาความเสียหายมาได้เลยนะครับอย่างแรกที่ผมอาจจะพอสรุปกับ รุ่นน้องในวันนั้นที่คุยกันได้เนี่ยคือเวลาอีโก้มันบังตามากๆอ่ะจริงๆคือมันขัดขวางการพัฒนาเราพอสมควรนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของไอเดียการลงทุนเรื่องของเทรนด์ที่ในอนาคตต่างๆมุมมองเรื่องการเมืองต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนเร็วพอสมควรนะครับอะไรที่เราเคยทำได้ดีในอดีตไม่ได้หมายความว่าในอนาคตหลังจากนี้มันจะดีได้เลยนะครับแต่ว่าพอในอดีตเราแบบใช้คำว่าแทงอะไรก็ถูกลงทุนอะไรก็ขึ้นนะครับปัญหาหนึ่งที่มันจะตามมาเลยคืออีโก้มันจะเพิ่มขึ้นตามความแม่นยำของการลงทุนที่มันเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับดังนั้นมันมีแนวโน้มสูงมากๆนะครับที่เวลาฟังใครก็จะรู้สึกว่าอยากจะปฏิเสธไอเดียเขามีกระแสใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นมาเราก็แทบจะไม่รับฟังเลยนะครับอันนี้คือปัญหามากๆว่าเรากำลังยึดติดภาพในอดีตนะครับดังนั้น เรื่องของการขัดขวางการพัฒนาเนี่ยจริงๆผมว่าเป็นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องหลักเลยครับว่าที่ทำให้เราไม่เปิดรับข้อมูลอะไรนะครับแล้วก็ ในช่วงที่อีโก้สูงๆมากๆเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังเลยคือเราอาจจะเชื่อข้อมูลที่เราได้รับมาว่ามันเป็นข้อมูล insight เป็นข้อมูลที่หลายๆคนไม่รู้เป็นข้อมูลที่แบบ เบอร์หนึ่งในตองอูนะครับแต่รู้ข้อมูลนี้กำไรแน่นอนกำไรแน่ๆยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับ part นี้ผมเคยเจอมาแล้วในช่วงตอนที่ผมลงทุนหุ้นแรกๆนะคะแล้วผมแบบมีเพื่อนสนิทแบบอาชีพยุคผมตอนผมเรียนจบเนี่ยผมว่า <laughs> เอาแบบไม่ได้จดสถิตินะครับทุกคนแต่ว่าประมาณสักผมว่ามีแบบ 50% 40-50% นะครับส่วนใหญ่แล้วจะทำ marketing ในยุคนั้นแต่ว่ายุคนี้ผมเชื่อว่าอาชีพ marketing น่าจะเซ็กซี่น้อยลงแหละนะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ย การทำงานของยุคผมมันเป็น marketing ซะเยอะโอ้โหแล้วก็จะมีแก๊ง marketing มาแชร์ข้อมูลมีกลุ่มนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็น WhatsApp นะครับเล่น WhatsApp Line ยังไม่ได้บูมเท่าวันนี้นะครับตอนนั้นยังเป็นกลุ่ม WhatsApp อยู่ ก็มีกลุ่ม WhatsApp แล้วก็คอย เขาเรียกว่าคอยให้ข้อมูลให้หุ้นให้นู่นเฮ้ยมึงเจ้าของกำลังจะทำอย่างนั้นเจ้าของกำลังทำอย่างเงี้ยในช่วงเวลาที่ผมเริ่มต้นเล่นหุ้นแรกๆผมคิดว่าไอ้ข้อมูลชุดพวกเนี้ยครับมันเป็นข้อมูล insight ที่คนอื่นไม่รู้พอคนอื่นไม่รู้ปุ๊บแปลว่าเราสามารถทำกำไรจากมันได้นะครับ มันมีหุ้นตัวหนึ่งพูดชื่อไปทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับว่าผมคิดเฮ้ยเจ้าของมันอย่างนั้นมันอย่างนี้ให้เจ้าของกำลังทำดีลเจ้าของเขาจะเอาราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับโอ้โหเชื่อสุดใจนะครับก็โดนไปอีกหนึ่งดอกตอนนั้นนะครับดังนั้นก็ ในเวลาที่เราแบบเชื่อมั่นในตัวเองมากๆการนักลงทุนมีความเชื่อมั่นเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่า ในตลาดที่มันข้อมูลมัน flow มากขนาดนี้มันมีโอกาสคิดต่างกันได้นะครับซึ่งเราก็ต้องมีการ stand for idea ในการลงทุนของเราเหมือนกันเพราะว่าต้องเรียนตามตรงว่าอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องมีอีโก้ประมาณนึงแต่อย่าให้อีโก้เนี่ยมันบังตาแบบว่าเฮ้ยมีคนบอกชุดข้อมูลใหม่เราปฏิเสธชุดข้อมูลใหม่ทันทีโดยที่เราเชื่อชุดข้อมูลเดิมของเราเนี่ยครับผมว่าอันนี้ต้องระวังมากๆนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ออกมาจากการคุยกับรุ่นน้องวันนั้นก็คือพอเวลาอีโก้มันบังตามากๆครับมันจะเกิด bias แล้วมันจะเริ่มทำลายกฎการลงทุนของตัวเองครับซึ่งเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นแบบคอหลักเป็นปัจจัยหลักของการลงทุนที่ต้องระวังมากๆเลยนะครับเราแบบพอเรามั่นใจมากๆนะครับ เวลาสมมติใครเป็นใครที่เป็นเทรดเดอร์นะครับสมมติใครที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ย เราถึงจุด stop loss แล้วเราเริ่มไม่ stop นะครับมันต้องเริ่มเกิดคำถามนะครับว่าเรามีแผนการลงทุนส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นเทรดเดอร์นะครับที่มีระบบการลงทุนที่ดีเนี่ยเขาจะรู้เลยนะครับว่าจุดไหนจุดเข้าแล้วเขาถนัดจุดไหนจุดเข้าเขาได้เปรียบนะครับและถ้าเกิดมันไม่เป็นอย่างที่คิดเขาก็จะรีบตัดขาดทุนแบบทันทีแบบทันควันเลยนะครับเพื่อกำหนดเพื่อจำกัดความเสียหายไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดขึ้นมาพอมาแตะจุด stop loss หรือว่ามันผิดแผนเราแล้วเนี่ย เราไม่ทำตามแผนเนี่ยผมว่าเราต้องเริ่มกลับมาตรวจเช็คตัวเองแล้วนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยเราเป็นช่วงที่อีโก้มันสูงหรือเปล่าทำให้เราดื้อไม่ยอมทำตามแผนหรือว่าในอดีตเราเคยดื้อแล้วมันได้กำไรแล้วเราทำให้เราไม่ตามแผนอีกครั้งเนี่ยผมว่าอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือความประมาทล้วนๆเลยครับว่า จริงๆในเรื่องของหลักการลงทุนนะครับ เวลาที่ ผมมักจะพูดเสมอว่าอย่างแรกที่เวลาทุกท่านกระโดดเข้าตลาดการลงทุนนะครับอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านมีเลยครับก็คือ อย่าขาดทุนอย่าเจ็บจนตายแล้วออกจากตลาดนะครับเรื่องนี้สำคัญมากแล้วผมคุยกับรุ่นน้องผมคุยกับเพื่อนๆผมเสมอนะครับพยายามหมั่นเช็คตัวเองเสมอว่าเฮ้ยตลาดการลงทุนมันเป็นตลาดโอกาสนะถ้าเราเชื่อว่ามันมีโอกาสเนี่ยอย่าตายจากตลาดการลงทุนคำว่าอย่าตายคืออย่าหมดตัวครับทุกคนเพราะว่าไอ้ในเรื่องของการลงทุนอ่ะส่วนตัวเองของผมแล้วกันนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นตลาดแห่งสถิติเราเอาสถิติมาคุยกันเลยนะครับว่าไม่ว่าเราจะเป็นเทรดเดอร์ที่เก่งให้ตายแค่ไหนนะครับ win rate เรา win rate ก็คือโอกาสในการซื้อแล้วมันถูกทางอย่างที่เราคิดเนี่ย ยังไงมันก็ไม่มีทาง 100% ครับมันอย่างเก่งที่เอาแบบเทพๆเลยนะผมเคยเจอแบบคนที่ได้ 70% นะครับ 70% นี้เทพจัดแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเขาเล่นค่อนข้างสั้นแล้วก็แทงสั้นนะครับกำไรหนึ่งเทรดออกดึงออกแล้วนะครับแต่ระดับเลข7เนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่ามหาเทพเลยนะครับคือระบบเทรดที่ผมทำเนี่ยอยู่ประมาณสัก 58-60% นี่ผมว่า ก็ยืนระยะได้มายาวๆหลายปีแบบเนี้ยแล้วผมรู้สึกว่า ratio ประมาณ 58 60 65% เนี่ยเป็น ratio ที่มันไม่โกหกใครนะครับซึ่งแน่นอนพอมันเป็นค่าสถิติอ่ะเรียกว่า6-4ถูกไหมครับเราซื้อเรามีโอกาสถูก6แล้วก็ผิด4ดังนั้นเนี่ยมันจะมีบางช่วงบางตอนครับที่เราถูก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 มันจะมีบางช่วงบางตอนที่เราผิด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 ไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วในช่วงที่มันผิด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 ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ อย่าตายแล้วก็อย่าหลุดออกจากตลาดไปนะครับเพราะว่าเราต้องรอให้จนถึงเวลาที่ค่าสถิติมันทำงานครับทุกคน เวลาที่เราจะตายหรือแพ้ออกจากตลาดไปได้เนี่ยมันคือการที่เราขาดทุนหนักๆนะครับ ในเบื้องหลังที่ผมพยายามพูดถึงเรื่องนี้เสมอว่าอย่าขาดทุนหนักสำหรับการลงทุนนะครับเพราะว่าในเชิงตัวเลขง่ายๆเลยนะครับว่าถ้าสมมติว่าทุกคนมีเงินลงทุนสัก 100,000 บาทแล้วกันนะทุกคนมีเงินลงทุน 100,000 บาทนะครับสมมุติว่าถ้าทุกคนทำพอร์ตติดลบ 10% นะดังนั้นแปลว่า เงินลงทุนจาก 100,000 บาทของเราเนี่ยลดเหลือ 90,000 บาทถูกไหมครับ ทีนี้พอเงินลงทุนเราเหลือ 90,000 บาทเนี่ยการที่เราจะทำให้ 90,000 บาทเนี่ยครับกลับมาที่เดิมที่ 100,000 บาทเนี่ยเราต้องลงทุนประมาณสัก 11.11% นะครับก็ไม่ได้เร็วร้ายมากใช่ไหมครับแต่ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าถ้าสมมติว่าทุกคนเกิดแทนที่จะ stop loss let profit run กลายเป็น let loss run อย่างเงี้ยครับผิดกฎขึ้นมาคือแหกขึ้นมาเกิดอีโก้ขึ้นมากระทันหันสมมุตินะครับสิ่งที่จะตามทุกคนมาเลยครับสมมติว่าทุกคนเริ่มต้นเงินลงทุนที่100,000ถูกไหมครับ แล้วเกิดขาดทุน 50% ขาดทุน 50% นะครับจากเงินลงทุน100,000เนี่ยก็จะเหลือ 50,000 บาทนะครับทุกคนลองคิดดูนะครับกว่าที่ทุกคนจะทำให้เงินลงทุน 50,000 บาททุกคนนะ กลับมาที่ 100,000 บาทได้ครับมันต้องลงทุน1เด้งนะครับทุกคนก็คือ 100% เอา 50,000 กลับมาแสนเนี่ย ดังนั้นผมบอกเลยครับว่าไม่ใช่งานหมูไม่ใช่งานง่ายๆนะครับดังนั้นหมั่นตรวจสอบอีโก้ตัวเองทุกครั้งด้วยนะครับว่าช่วงเวลานี้อีโก้เรามันเกินมาตรฐานหรือเปล่ามันดวงดีเกินไปหรือเปล่าช่วงนี้ทำให้เรามั่นใจผิดปกตินะครับเวลาเรารู้สึกมั่นใจเกินไปเวลาเราที่เรารู้สึกว่าการลงทุนมันง่ายเหลือเกินแทงอะไรก็กำไรนะครับ อันนี้คือ red flag ส่วนตัวของผมเลยนะครับว่าต้องระวังแหละนะครับเพราะว่าในวันที่ค่าสถิติมันทำงานเบี้ยวมันไม่ได้บอกถูกถูกเสียถูกถูกเสียถูกถูกเสียไปแต่มันเป็นถูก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 จนเรา เหลิงนะครับมันจะระวังไอตอนช่วงผิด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 เนี่ย มันมักจะเจ็บตัวหนักเลยครับแล้วส่วนใหญ่เรามักจะมี bias กับตัวเลขอยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าเราแทงถูกถูกมาเลยแล้วเจอผิดติดต่อกันสัก 3-4 ครั้งเนี่ยไม้ที่4ไม้ที่5นะครับถ้าเราไม่คุมสติดีๆไม่คุมอารมณ์เราดีๆเนี่ย ไม้ที่4ไม้ที่5นี่มักจะใช้คำว่า over trade พอ over trade ปุ๊บแล้วมันเกิดผิดทางอีกครั้งเนี่ยมันจะนำพาความสูญเสียอย่างมหาศาลกลับมาที่พอร์ตเลยนะครับดังนั้นก่อนการลงทุนผมอยากให้ทุกคนมีแผนมีระบบทุกครั้งใครเป็นเทรดเดอร์ต้องรู้นะครับว่าเข้าเพราะอะไรทำไมยังไงนะครับใครที่เป็นสายพื้นฐานเข้าเพราะพื้นฐานเพราะเรารู้ว่าเราคิดว่าเทรนด์นี้ในอนาคตกำลังจะมาบริษัทกำลังจะโตกำไรกำลังจะมาผู้บริหารคาดการไว้ว่าอาทิตย์เดือนหน้าในไตรมาสหน้าน่าจะมีกำไรก้อนใหญ่กลับมาถ้าไม่กลับมา ผมว่าเราก็ต้องติด red flag แล้วก็ดึงดูดตัวเองออกมานะครับดังนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะเตือนทุกท่านนะครับก็คือไอ้เรื่องค่าสถิติเนี่ยแหละครับว่าอย่าให้ค่าสถิติมาหลอกแล้วเราอย่าหลงเข้าไปในค่าสถิติแล้วอย่าคิดว่าเราเอาชนะค่าสถิตินั้นได้นะครับ ค่าเฉลี่ยค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำงานของมันเสมอๆนะครับแล้วก็ ผมอาจจะแนะนำว่าให้ทุกคนลองสำรวจตัวเองบ่อยๆแล้วกันนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะมีช่วงเวลาที่ผมแบบเหมือน revise port ตัวเองเหมือน tracking port ตัวเองภาพรวมทุกสินทรัพย์แล้วก็จะทำตาราง asset สินทรัพย์ไว้นะครับอย่างหนึ่งคือจะได้ tracking ตัวเองด้วยส่วน อีกเรื่องนึงก็เผื่อเอาไว้ในกรณีคือตอนนี้ผมมีครอบครัวถูกไหมครับเผื่อผมเป็นอะไรไปขึ้นมาภรรยาผมลูกผมในอนาคตมาเปิดดูไฟล์เนี่ยจะได้รู้ว่าพ่อมึงเนี่ยมีสินทรัพย์อยู่ที่ไหนบ้างนะครับอันนี้ตั้งใจทำไว้ให้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นความตั้งใจก็สำรวจบ่อยๆครับอย่างแรกเราได้เห็น growth ของพอร์ตได้เห็นเปอร์เซ็นต์ได้เห็นความผิดพลาดว่าเฮ้ยปีนี้เราบงที่ตัวไหนปีนี้เราได้กำไรดีที่ตัวไหนนะครับอีกอย่างนึงคือมันได้สำรวจ อีโก้ตัวเองด้วยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาว่าทำยังไงนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอาจจะพอแนะนำทุกคนได้นะครับคืออยากให้ทุกคนคิดว่าเราเป็นมือใหม่ในตลาดนี้เสมอนะครับซึ่งในตลาดนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าโอ้โหมันมีมหาเทพมันมีกูรูสุดเจ๋งมันมีนักลงทุนสถาบัน ที่แบบความรู้แน่นกว่าข้อมูลแน่นกว่าเงินมากกว่าอินเทอร์เน็ตดีกว่าทำออเดอร์ได้เจ๋งมากกว่าเป็นคนทำระบบให้เราเห็นเขาเห็นข้อมูลทุกอย่างมากกว่าเราเสมอนะครับดังนั้นอยากให้ทุกคนคิดเสมอครับว่าไม่ว่าเราจะกำไรจากตลาดนี้มากน้อยขนาดไหนนะครับ อยากให้คิดว่าเราครับเป็นมือใหม่ในตลาดนี้เสมอเป็นหน้าใหม่เสมอทุกครั้งจะทำอะไรจะทำออเดอร์อะไรก็ตามนะครับทำตามระบบเป๊ะๆ1 2 3 4 5อย่าข้ามขั้นตอนนะครับสมมติว่าถ้าเกิดใครมีระบบเทรดในหุ้นไทยนะครับแบบสแกนหาหุ้นเนี่ยอย่าลืมต้องทำการบ้านทุกครั้งสแกนหาหุ้นอย่าข้ามเงื่อนไขอย่าคิดว่าเอ้ยตัวนี้ยังไม่เข้าเงื่อนไขแต่ว่า แอบได้ยินอันนู้นมาแอบได้ยินอันนี้มาลองเข้าดูหน่อยดีกว่าอย่าทำเลยนะครับให้ทำตามระบบมีระบบแล้วทำตามระบบไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ พยายามผมใช้คำว่าพยายามนะครับว่า ให้คิดเลยครับว่าต่อให้เราระบบแม่นแค่ไหนมันก็ยังมีเรื่องของดวงหน่อยๆเข้ามาเกี่ยวนะครับไอ้เรื่องดวงนี่คือมัน control ไม่ได้นะครับดังนั้น อย่าให้อีโก้มันแซงแล้วก็มันบังไปแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมอาจจะพอแนะนำได้สำหรับคนที่ อยากจะลดอีโก้ของตัวเราเองลงนะครับ ให้เลิกเปรียบเทียบการลงทุนกับคนอื่นครับคือใครที่ลงทุนมาในตลาดสักระยะหนึ่งเนี่ยจะรู้กันเลยนะครับว่าการโชว์พอร์ตการโชว์กำไรให้กับคนอื่นดูหรือว่าโชว์กับเพื่อนๆดูก็ตามนะครับ เอาตรงนะครับทุกคนแม่งไม่มีข้อดีอะไรเลยครับ นอกจากมันจะเวลาที่เรากำไรมากๆมันจะถมอีโก้ให้เราสูงขึ้นไปเรามั่นใจมากๆเราจะยิ่ง overtrade เราจะยิ่งอยากจะโชว์อีกเพื่อนชมว่าเก่งเราจะอยากจะโชว์อีกนะครับแล้วในแง่นึงในด้านลบของการเปรียบเทียบแล้วกันนะครับพอเราเปรียบเทียบเนี่ยมันแน่นอนนะครับทุกคนเวลาเปรียบเทียบเราจะต้องเจอคนที่ต่ำกว่าเราจะรู้สึกฟินแต่เวลาเราเจอคนที่สูงกว่าเนี่ยโอ้โหบางทีมันก็ทำให้เรา overtrade ทำให้เราผิดแผนการลงทุนไปได้เวลาคนที่แบบเทรดเก่งกว่าเราแม่นกว่าเราในช่วงเวลานี้ส่งนู่นส่งนั่นส่งนี่มาบางทีเราก็รู้สึกว่า FOMO เฮ้ยทำไมกูไม่เข้าบ้างทำไมกูไม่ลงทุนบ้างบางทีทำให้เราลงทุนนอกเหนือแผนตัวเองไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความเสียหายกลับมาของพอร์ตที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าด้วยเรื่องนี้ทั้งหมดจริงๆแล้วมันก็จะมีทฤษฎีอยู่ตัวนึงที่ผมเชื่อว่าถ้าใครเรียนจิตวิทยามาในวิชาพื้นฐานหรือว่าศึกษาเรื่องของการลงทุนนะครับเรามักจะพูดถึงเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งที่ในเชิงจิตวิทยาที่ผมว่ามันอธิบายแล้วมันคลาสสิกแล้วมันก็ยังใช้ได้ในทุกวันนี้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Dunning-Kruger Effect นะครับทุกคนลองไป search Google แล้วศึกษาเรื่องนี้เพิ่มนะครับสะกดนะครับ DUNNING ขีด Kruger นะครับ KRUGER แล้วก็ Effect ที่แปลว่าผลกระทบนะครับมันจะเป็นกราฟอันหนึ่งครับที่เนี่ยแกนตั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของความมั่นใจแกนนอนเนี่ยเป็นเรื่องของความรู้และทักษะนะครับในช่วงแรกเนี่ยที่แบบความรู้และทักษะเราได้ของใหม่มาแบบร้อนวิชาอยากลองของมากๆเนี่ยในช่วงแรกที่เราได้มานะครับความมั่นใจเราจะแบบขึ้นเป็นกราฟแบบโอ้โหแบบคือถ้าเกิน0ถึง100ได้แม่งไป100เลยนะครับแต่ว่ามันจะมีช่วงเวลาครับทุกคนที่ ความมั่นใจมันตกลงแรงมากจากความรู้ทักษะที่เพิ่มขึ้นว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เรารู้มันเป็นแบบแค่หางอึ่งอะ ในโลกนี้ในโลกอันกว้างใหญ่นี้มันยังมีอะไรที่เราไม่รู้อีกมากมายความมั่นใจมันจะตกควบเลยนะครับไอความมั่นใจเนี่ยมันจะถูกพังทลายไปพร้อมๆกับความเสียหายของพอร์ตการลงทุนนะครับ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ผมบอกเลยว่าถ้ายังไม่เคยพอร์ตแตกเดี๋ยวเราจะได้เจอสักวันหนึ่งในวันที่เราแบบ สุดจริงๆมันจะต้องโดนครับมันเหมือนกับ เป็นคำสาปเหมือนกันนะครับเป็นนักลงทุนเป็นเทรดเดอร์จริงๆอ่ะยังไงก็ต้องเจอวันพอร์ตแตกเจอวันที่มันไม่เป็นดั่งใจทำอะไรก็ผิดไปหมดนะครับมันจะมีวันที่เราทำอะไรก็ถูกใช่ไหมครับและมันก็จะมีวันอะไรที่เราทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยเหมือนกันนะครับซึ่งก็อย่างที่เรารู้ครับว่าไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องอะไรก็ตามที่เราได้รู้โดยเฉพาะอย่างในตลาดหุ้นก่อนละกันนะครับอย่างตลาดหุ้นเนี่ยผมเชื่ออย่างนึงเสมอว่าข้อมูลต่างๆที่เราจะรู้ได้ถ้าเราไม่ได้คิดวิเคราะห์และเกิด wisdom ด้วยตัวเองออกมานะครับว่าคิดวิเคราะห์เนี่ย ข้อมูลเราจะได้รู้เท่ากับที่เจ้าของอยากให้เรารู้เท่านั้นครับอย่างอื่นเราไม่แทบจะไม่รู้เลยว่าเขามีดีลลับที่ไหนทำอะไรจะปั่นหุ้นตัวเองยังไงข่าวที่เราได้รับรู้เนี่ยก็คือปากของเจ้าของทั้งนั้นข้อมูลเนี่ยมันจะถูกจำกัดแค่อยู่จากเจ้าของเท่านั้นนะครับถ้าเราเทรดตามข้อมูลเนี่ยดังนั้น อย่าไปหลงเชื่อ ใดๆเชื่อตัวเองให้ดีที่สุดในช่วงเวลาในการลงทุนนะครับแล้วตัดสินใจถ้าผิดแผนต้องขัดออกตัดขาดทุนออกเสมอนะครับอย่าดื้ออย่าเล็ดร้อนลันนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าการที่เราจะเอาพอร์ตที่ติดลบ 50% กลับมาที่เดิมได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยครับทุกคน ก็เป็นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสรุปจากโต๊ะกินข้าวโต๊ะเล็กๆโต๊ะนั้นละกันนะครับที่ผมมีโอกาสได้คุยกับรุ่นน้องแล้วผมก็รู้สึกว่า ข้อดีของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์การเงินมั้งครับหรือว่าคนที่ลงทุนเป็นแล้วก็มีเพื่อนในการลงทุนอยู่ด้วยเนี่ยข้อดีของมันเลยก็คือมีคนคอยเหมือนเป็นกระจกให้ตลอดแหละครับพอเวลามีคนเข้ามาปรึกษา แง่นึงคือเราก็รู้สึกดีใจนะครับที่แบบเขาไว้วางใจแล้วขอแบบปรับทุกข์หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าอีกแง่นึงคือมันก็เหมือนเป็นกระจกสะท้อนตัวเราว่า มันก็มีบางช่วงบางตอนที่เราพลาดแบบนั้นเหมือนกันว่ะเรื่องของคนอื่นมันมักจะง่ายเสมอมันคล้ายๆกับเรื่องความรักนะครับเวลามีคนมาปรึกษาเรื่องความรักมันก็จะง่ายเสมอแต่ว่าพอเวลาเรื่องของตัวเองเอาตัวไม่รอดนะครับผมว่าเรื่องของการลงทุนก็คล้ายๆกันถ้านึกย้อนไปล่าสุดฟีลลิ่งล่าสุดที่เป็นแผลล่าสุดและผมเจ็บหนักที่สุดในช่วง5ปีเลยก็ว่าได้ก็คือไอ้ลูน่าแตกเนี่ยครับแบบก็เสียหายหลายล้านอยู่เหมือนกันนะครับ มันก็สะท้อนตัวเองเหมือนกันนะครับว่าในช่วงเวลานั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงพลาดมันเกิดอะไรขึ้นแล้วความตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นยังไงผมจำได้ว่าผมไม่ถึงกับขั้นแบบเศร้าเสียใจซึมเศร้าขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ก็อึนๆตึงๆแล้วก็รู้สึกเสียดายมันถึงแม้ว่าพอร์ตไอ้เงินที่ไปลงทุนมันจะเป็นเงินจากปันผลของหุ้นแล้วมันเป็นกำไรเอากำไรไปต่อยอดก็ตามนะครับแต่เราก็รู้สึกว่า ถ้าวันนั้นเราขายถ้าวันนั้นเราทำตามระบบอันนั้นแอบบอกกับทุกคนก็ได้ครับว่าอย่างไอตัวลูน่านี่ผมคิดว่ามันเป็น megatrend ที่ไกลมากนะครับยังไงก็ไม่ขายถือไปก่อนถือแน่ๆกะว่าแบบได้เงินดาวบ้านสัก 50% อ่ะผมกะค่อยออกตีไว้แบบนั้นเลยนะครับแต่ว่า ในความเป็นจริงคือระบบที่ผมเซตไว้จริงๆมันต้องมีการรินขายทำกำไรแล้วก็ rebalance พอร์ตตามช่วงนะครับแต่ว่าเรียนตามตรงครับว่าไม่ได้ทำมันเกิดจากอีโก้เนี่ยแหละครับที่แบบโหจากตัวนึงไม่ถึง5เหรียญนะครับทุกคนมันขึ้นไป120เหรียญอ่ะถ้าตีเป็นกำไรก็คือ24เด้งนะครับทุกคนลองคิดดูว่าเราถือ เราถือเงินตัวนี้100,000อ่ะ100,000วิ่งไป2 ล้าน 5 2 ล้าน 4อ่ะครับทุกคนมันแบบอีโก้มันเต็มขนาดนั้นนะครับดังนั้น มันมีแผนเรื่องของการ rebalance เรื่องของการลดความเสี่ยงมันไม่มีอะไรแน่นอนทุกอย่างมี cycle จริงๆทุกอย่างรู้ครับแต่ว่าในวันที่ลงสนามจริงกำไรจริงขาดทุนจริงเนี่ยบางทีมันก็ทำให้การตัดสินใจมันพลาดมันเพี้ยนไปได้เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนเคยเจออีโก้บังตาบ้างไหมหรือว่าเคยแบบจัดการตอนที่วันอีโก้เราสูงมากๆอีโก้บังตาแบบใครพูดอะไรก็ไม่ฟังอย่างไรนะครับหรือว่าเคยขาดทุนหนักๆจากตอนที่อีโก้มันสูงเหตุการณ์ไหนบ้างจริงๆอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเพราะว่าการคอมเมนต์ผมว่าก็ทำให้เราได้เป็นกระจกสะท้อนของซึ่งกันและกันด้วยแล้วกันนะครับผมเองก็ไม่ใช่เทรดเดอร์ที่เก่งแบบทำผลตอบแทนได้แบบ ปีหนึ่ง 2-3 เด้งตลอดเวลาแต่ผมก็เป็นแค่เทรดเดอร์คนนึงเป็นนักลงทุนคนนึงที่อยู่ในตลาดมาได้ต่อเนื่องและยาวนานแล้วก็ผมว่าก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาประมาณนึงนะครับก็ถ้าใครมีประสบการณ์ตรงไหนอยากให้คอมเมนต์แชร์พูดคุยกันนะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่าพอดแคสต์นี้เป็นประโยชน์อยากจะรบกวนทุกคนจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนะครับยังไงขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนนะครับ